สวัสดีครับ น้องเอเคอร์ หิวข้าวแล้วใช่ไหม แล้วคุณยายเอาข้าวให้กิน รอก่อน รอ รอก่อน รอ รอ รอก่อน เอเคอร์รอ นิ่ง รอก่อน ถอยไป อ่ะ รอ รอ รอก่อน รอ นิ่ง รอ อ่ะ กินได้ เก่งมาก เก่งมาก รอ รอก่อน รอ เนี่ย รอ รอ เอเคอร์ รอ รอก่อน รอ กิน เก่งมาก รอ รอก่อน รอ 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 กิน เก่งมาก อ่า เอเคอร์รอนะ รอ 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 รอก่อน รอ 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 กิน เก่งมาก เก่งจังเลย รอ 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 กิน เก่งมาก เอเคอร์เก่งครับ เก่งครับ เหมียว ไม่เอาลูก เดี๋ยวเอเคอร์ฝึก ฝึกรอนะลูกเนาะ อ่ะ เอเคอร์รอ รอ รอก่อน รอ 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 กิน เก่งครับ เก่ง เนี่ยเหมียวไม่เอาลูกอย่ามาแย่งเอเคอร์ อ่ะ เอเคอร์ครับ รอนะครับ รอ รอ เอเคอร์รอ รอ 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 กิน เก่งมาก เอเคอร์รอนะ เหมียวรอไหมลูก เหมียวรอ รอ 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 กิน เหมียวไม่กิน อ่ะ เอเคอร์รอ รอลูก รอ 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 รอก่อน อ่ะ กินได้
ส้มโอออกขยับไปส้มโอขยับไปหน่อย
เก่งมากครับ เก่งจังเลย เอเคอร์ รอลูก รอ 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 กินได้ เก่งมาก เก่งจังเลย อ่ะ เอเคอร์ รอ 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 กินได้ เก่งมาก เก่งจังเลยครับ เอเคอร์เก่งจังลูก อ่ะ เอเคอร์ รอ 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 กิน เก่งมาก เก่งจังเลย เก่ง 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 อ่ะ รอ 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 อ่ะ เอเกอร์ กิน กิน เก่งมาก เก่ง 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 เห็นไหม เอเคอร์ เก่งจังเลยลูก อ่ะ คุณยายให้กินที่เหลือเลยลูก อ่ะ รอก่อน รอ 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 น่ากินจังเลย น่ากินจังเลย รอก่อนนะ รอก่อนนะ รอ รอก่อน รอ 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 รอก่อนนะ เดี๋ยวยายให้กินหมดเลยลูก รอ <laughs> สงสัยงอนละ ฮะ กิน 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 กินครับ กิน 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 เก่ง โอเค วันนี้ก็เข้าใจขึ้นนิดนึง จากครั้งที่แล้ว วันนี้รู้สึกว่าเข้าใจคำว่ารอขึ้น เอเคอร์หันมาก่อนลูก หันมาไหนดูรูปหล่อสิ หันมาดู ไหนหันมาดูหน้าก่อน ไหนหันมาดู หันมาดูกล้องก่อนลูก คุณยายจะปิดกล้องละ ไหนหันมาดู เอเคอร์สวัสดีครับ เอเคอร์ฝึกแล้วครับ วันนี้เอเคอร์ฝึกรอ คุณยายฝึกให้ เอเคอร์เดี๋ยว แม่ป๊อปปี้มาจึงกินข้าวนะ ไหนอันนี้ยายเอามาฝึกแค่นั้น ไหนดูหน้าสิลูก ไหนดูหน้าพิทบูสิ น่ากลัวไหมครับ หน้าวันนี้ ว้าย รูปหล่อจังเลย อย่าทำหน้าดุนะ คุณยายกลัวลูก คุณยายกลัวหนู เห็นไหม คุณยายไม่อยากให้ทำหน้าดุ ไปไปกินนม พอแค่นี้ก่อนนะ เอเคอร์นะ เอเคอร์ เอเคอร์ครับ งอนหรือเปล่า เอเคอร์ครับ